สวัสดีครับสำหรับชาว Chiangmai นะครับ โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบในการถ่ายภาพนะครับ คงจะจำหน้าพี่หาวได้นะครับพี่หาวที่อยู่ใน YouTube ใน ทู how ดอท คอม นะครับ แล้วก็คงได้เห็นผลงานพี่หาวผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วนะครับ ที่ทำให้ ที่ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้พี่หาวมาพูดทำไมนะครับในในในตอนนี้ก็คือวันที่ เจ็ด ที่ แปด เนี่ยพี่หาว จะไปบรรยายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยแล้วก็การ process ภาพนะครับ ให้กับสถาบันการถ่ายภาพ Chiangmai นะครับ หรือว่า Chiangmai Photography Institute นะครับ โดยวันที่ เจ็ด เนี่ยเราอาจจะมีการเวิร์กช็อปเล็กๆนะครับ เป็นเป็นแบบใครเข้าร่วมก็ได้สบายๆนะครับ พี่หาวจะไปคุยเกี่ยวกับเรื่อง Photography workflow นะครับเป็น workflow ของการถ่ายภาพนะครับ ว่าเราจะทำอะไรยังไงขั้นตอนยังไงตั้งแต่ต้นจนถึง output เนี่ยเราจะทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราถ่ายอย่างเดียวเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับ มันไม่ใช่แล้วสมัยก่อนใช่เมื่อเมื่อเมื่อถ่ายฟิล์มถ่ายฟิล์มเสร็จแล้วก็ไป process นะครับ แต่ใน ในยุคนี้เนี่ยทุกคนต้องทำตั้งแต่ต้นยัน output เลยนะทีนี้พี่หาวเนี่ยก็จะไป แนะนำวิธีการทำงานตรงนี้นะครับ โดยเราอาจจะมีเวิร์กช็อปเล็กๆร่วมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับในวันที่ เจ็ดนะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนวันที่แปดเนี่ยนะครับแปดมกราเนี่ยพี่หาวจะไป คุยเรื่องการ process นะครับ ใครอยากจะเข้าร่วมอันนี้ก็ติดต่อกับทาง CPI นะครับหรือ Chiangmai Photography Institute นะครับ ว่าอาจจะเข้าร่วมยังไงนะครับ ทีนี้ในวันที่แปดเนี่ยพี่หาวจะพูดเรื่องอะไรบ้างก็คือ พี่หาวจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการ process ภาพ เกือบจะทั้งหมดนะครับที่ที่ที่พี่หาวคิดว่ามัน น่าจะคุยได้นะในหนึ่งวันนะครับ แล้วก็ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์นะน่าจะเป็นประโยชน์มากๆ เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยนะครับ หลายๆคนอาจจะ process ภาพได้แล้วล่ะ ถ่ายภาพมาสวยอ่ะ process ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่เวลาจะเอาไปใช้งานจริงๆ เช่นเอาไป print เอาไปทำงาน fine art เอ๊ะทำไมมันไม่ มันไม่ได้ดั่งใจนะครับ มันขาดขาดเกินเกิน หรือก็ quality มันไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะ ไม่เข้าใจพื้นฐานที่ดีพอนะครับ แล้วก็ไม่เข้าใจขั้นตอนในการ process ที่ดีพอ พี่อาจจะไปอธิบายตรงนี้ให้ฟังนะครับ จะได้ไม่เหมือนกับว่าเป็น เป็นเหมือนอาหารที่แต่งหน้าแต่งตาสวยๆมาแต่ทานแล้วไม่อร่อยอันนั้นมันไม่ใช่นะครับเนี่ยพี่อยากจะไปอธิบายตรงนี้ให้ได้ไฟล์คุณภาพดีด้วยให้สวยด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับวันที่ แปด เราเจอกันนะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อทาง Chiangmai Photography Institute นะครับแล้วก็ไปพบกันนะวันที่ เจ็ด ที่ แปด ลองลองลองโทรติดต่อดูนะครับนะ พี่หาวไปแน่ครับนะสวัสดีครับ